สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAT Talk Special นะครับสำหรับวันนี้เอาขั้นตอนในการเชื่อมต่อบัญชีเทรดของ IC Market นะครับ เอาไปเทรดบน TradingView ได้เลย วันนี้มาอัปเดตขั้นตอนให้เพื่อนๆทราบล่าสุดเลยเนาะเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีของ IC Market แล้วอยากรู้ว่ามันดียังไงเพื่อนๆ ไปชมใน playlist ชื่อ Broker ได้เลยเนาะผมทำคลิปเกี่ยวกับ IC Market แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับ Broker หรือระบบขั้นตอนในการเทรดเกี่ยวกับ Forex ทั้งหลายไว้ใน playlist นี้แล้วนะครับฟังเป็นความรู้เอาไว้ก็ได้ ไม่สมัครก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครอยากจะสมัครคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้แล้ว แล้วก็ถ้าใครสมัครต่อจากลิงก์ของผมเนี่ยนะครับ ทักมาบอกผมด้วยใน Facebook นะเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่ม Thank you VDO นะครับ เป็นกลุ่มที่ผมแชร์เทคนิคการเทรด ไม่ว่าจะเป็น Time Frame เอช วัน หรือ Time Frame สิบห้า นาทีนะครับ ล่าสุดก็มี สามสิบ เกือบ สี่สิบ คลิป และกำลังจะขึ้นซีซั่นสี่แล้วนะ หากใครเทรด Forex อยู่แล้วอยากสนใจมาลอง IC Market ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และอย่าลืมทักมาบอกผมด้วยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบช่องเราแล้วอยากจะสนับสนุนนะครับ เรามีระบบ Membership เรามี Super Thanks Super Chat Super Sticker นะครับ เพื่อนๆสนับสนุนผ่านช่องทางนี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับขั้นตอนการเชื่อมต่อนะครับ ก่อนหน้านี้ผมอาจจะเคยทำไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเอามาอัปเดตขั้นตอนล่าสุดให้ดูก็แล้วกันนะครับ ว่าใครที่สนใจอยากจะไปเทรดบน TradingView ต้องทำยังไงบ้างนะเป็นบริการของ IC Market ที่เขาเชื่อมต่อให้เลยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าประเภทบัญชีที่เพื่อนๆสมัครกับ IC Market เนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเลือก เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ มันเชื่อมต่อไม่ได้ ตัวที่จะเชื่อมต่อได้ก็คือ cTrader นะครับ เพราะฉะนั้นตอนเปิดบัญชีนะครับเพื่อนๆเลือกเป็น cTrader เอาไว้นะ เพื่อเชื่อมต่อได้ ส่วนขั้นตอนการสมัครทำยังไงนะครับ ผมมีคลิปก่อนหน้านี้แล้วเพื่อนๆกลับไปดูกันได้นะ ตรงนี้แค่อยากจะเน้นย้ำว่าให้เพื่อนๆเลือกตรง cTrader นะครับ มันถึงจะเชื่อมต่อได้นะครับทีนี้ถ้าเพื่อนๆสมัครเสร็จหมดแล้วเปิดบัญชี cTrader ยืนยันตัวตน เค วาย ซี เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่หน้า Portal นะครับ ล็อกอินเข้ามาจะเห็นบัญชี cTrader ที่เพื่อนๆสมัครไว้เลขที่บัญชีอะไรเงินฝากไว้เท่าไหร่นะครับ แล้วเพื่อนๆก็กดคำว่า Sync to Trading View ตรงนี้เลยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ Trading View กดเข้าไปนะฮะพอกดเข้าไปเนี่ยไปที่หน้าเว็บไซต์สำหรับใครที่มี Trading View User อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะ pass ไปหน้าของการเชื่อมต่อบัญชีเลย แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ Trading View เลยนะครับ เพื่อนๆมาที่มุมซ้ายบนด้านซ้ายนี่นะ เนี่ยที่มันเป็น สาม ขีดตรงเนี้ยเพื่อทำการเปิด User กับ Trading View ก่อนนะครับ ก็กดคำว่า Sign in ตรงนี้เข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีหน้าต่าง pop up เด้งขึ้นมานะครับ เราก็กด Join for free ไปเลย อันนี้เป็นขั้นตอนการสมัคร Trading View เบื้องต้นก่อน กดเข้าไป อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ บอกไว้เลย Join for free เนี่ย แล้วมันก็จะถามเพื่อนๆว่าจะสมัครด้วยอะไร ผมก็แนะนำว่าเป็นบัญชี Gmail ของเพื่อนๆก็ได้ ก็กดตรง Google Gmail เนี่ยหรือว่าเพื่อนๆจะใช้บัญชี Facebook เป็นตัวเชื่อมต่อสมัครก็ได้ ของผมก็ใช้บัญชี Trader Academy ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับ สัญลักษณ์ด้านซ้ายมันก็จะขึ้นเป็นตัว ย่อของเพื่อนๆนะครับ ทีนี้เราจะเชื่อมต่อบัญชีให้เพื่อนๆมาที่ Trading Panel นะครับ ตรงนี้มันจะมีแท็บหลายๆอันให้เพื่อนๆคลิกตรงคำว่า Trading Panel นะครับ พอกดแล้วนะครับจะยังไม่เห็นโลโก้ของ IC Market ใช่ไหม เพื่อนๆกดไปที่ All Broker ให้มันโชว์ให้หมดเลยเนาะ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาเป็นโบรกเกอร์ให้เลือกเลยนะครับ เราก็ไปเลือก IC Market ตรงนี้ที่ผมกรอบสีแดงๆไว้ตรงนี้นะ เสร็จแล้วพอเลือก IC Market ปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้ถามว่าเราจะ Connect ไหมนะครับ ซึ่งเราก็กด Connect ไปได้เลยนะครับ มันจะเด้งมาที่หน้าให้เราล็อกอินบัญชี IC Market ที่เราสมัครไว้นั่นแหละ เราก็ใช้อีเมลที่สมัครกับ IC Market นะครับ แล้วก็พร้อม Password ที่เราเคยตั้งไว้นั่นแหละ แล้วก็กดล็อกอินไปแค่นี้เลย มันก็จะถามว่าเราจะ Connect IC Market ไปที่ TradingView ไหม กด Sync to TradingView ได้เลยนะครับ พอ Sync เข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตอยู่ สอง อย่างนะครับ มันจะขึ้นคำว่า IC Market ตรงนี้ ถ้าขึ้นแสดงว่ามันมีการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับว่าเลขบัญชีที่เชื่อมถูกต้องไหม Equity ที่เข้ามานะครับตรงกับที่เรามีไหม แค่นี้การ sync บัญชีของเราก็เรียบร้อยหมดแล้ว เราสามารถเทรดได้ทันทีเลยสำหรับวิธีการเทรดนะครับ ผมเชื่อว่าใน TradingView มีสอนเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ผม intro ให้เบื้องต้นก็แล้วกันนะครับ เบื้องต้นเพื่อนๆก็ มาที่เลือกคู่เงินนะครับ ตรงคู่เงินเนี่ยมันก็จะโชว์เฉพาะของ IC Market เท่านั้น เพื่อนๆอยากเทรดคู่ไหนพิมพ์ไปเลยก็ได้นะครับ มันก็จะโชว์ของ IC Market ขึ้นมา แล้วทีนี้ถ้าเราจะเทรดเนี่ยเรากดปุ่มคำว่าเทรดปุ๊บมันจะเกิดแท็บขึ้นด้านขวาขึ้นมา เราจะทำอะไรกับมันจะ buy หรือจะ sell คำสั่งเป็น Market เลยไหม Market ก็คือณราคาปัจจุบันณตอนนั้นๆนะครับ หรือว่าถ้าเป็น Limit Limit ก็เป็นเหมือน buy limit sell limit นะครับ ถ้าคลิกตรงนี้ buy แล้วก็กด limit ก็จะเป็น buy limit นะครับคำสั่งก็ buy limit sell limit buy stop sell stop เหมือนกันหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้พวกนี้ไอ้ stop limit นี่เราไม่ค่อยได้ใช้หรอกเนาะ แล้วมันซับซ้อนด้วยไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็แล้วกัน ตรงนี้ก็เป็นจำนวนหลอต ตรงนี้เราก็ใส่หลอตที่เราจะเทรดเข้าไปนะครับ มันคำนวณให้ด้วยเนาะว่าถ้าเราใส่หลอตเท่านี้เนี่ยใช้ stop loss เท่านี้เนี่ยครับมันก็จะคำนวณ risk ให้ว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเนาะ เพื่อนๆก็สามารถลองเล่นดูได้นะครับ วิธีการใช้ผมว่ามีอยู่ใน YouTube เยอะแยะเลยนะครับ หรือเพื่อนๆจะลองไปดูคลิปเก่าของผมก็ได้ มีลงรายละเอียดให้เพิ่มมากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็เน้นไปที่การ sync บัญชีก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรเพื่อนๆสามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์หรือแชทมาทาง Facebook ก็ได้นะครับ แล้วถ้าผมตอบได้เดี๋ยวผมช่วยตอบให้นะครับ ง่ายๆ สั้นๆ ประมาณนี้นะครับ คลิป How to คงไม่ต้องอธิบายอะไรกันยาวมากแล้วถ้าใครสนใจอยากเทรด IC Market นะครับ ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สมัครเสร็จแล้วอย่าลืมทักมาหาผมนะ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่ม Thank you VDO นะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ